ก็เหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มัน โตระดับหนึ่งอะนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนแรกบอก ต้องให้ท่านผู้ชมดูมือผมด้วยตอนแรกบอก เรา เปรียบเทียบเป็นเราหุ้นเราอยากได้หุ้นตัวหนึ่งแล้วตอนนี้บอกเป็นต้นไม้ที่โตคือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือไปมา คือมือประกอบการพูดเนี่ยต้องให้มัน
ใช่ ประกอบใช่ไหม มันต้องทำอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรใช่ไหม
ทำอย่างนี้
แต่ว่า
แปลว่าอะไร
<laughs> คือผมจะมองระยะยาว แล้วก็
ยาวก็ทำมือดิผมมองระยะยาวทำมือให้มันเข้าเหตุการณ์ยาว
ระยะยาว
ที่ไปหักมาด้วยกันอะยาว
<laughs> คืออยากจะให้เหมือนกับเราปลูกต้นไม้ใช่ไหมที่มันจะโตไปเรื่อยๆ อย่างมั่นคง ไม่ตายง่ายนะฮะ แล้วก็ดูมันโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ และเรารู้ว่า สุดท้ายมันจะโตเป็น
ไปเรื่อยๆเราจะรู้เลยว่าในที่สุดมันจะใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่ขนาดไหน ใช่ไหม เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อน
ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน
เช่นเราปลูกต้นสัก
ต้นสัก
มันจะโตยังไง
ก็ไป โตมาก
สูงกี่เมตร ปลูกต้นมะม่วงเนี่ยต้องรู้ว่ามันจะสูงกี่เมตร
มันอยู่ที่พันธุ์อะไรนะ
มะม่วงมันก็พอๆกันนั่นแหละ
เฮ้ยมันมีพันธุ์เตี้ยพันธุ์เตี้ยเขาห้ามพูด
ก็
คำนี้
จะ คือ <laughs> คือพยายามหาอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเรามีความมั่นใจสูง ค่อนข้างมาก
อันนี้ก็คือรู้ว่าในที่สุดมันจะไปหยุดตรงไหนเอาง่ายๆ
มันอาจจะโตช้าโตเร็วแต่ว่าเรารู้ว่ามันโตไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ถึงจุดที่มันจะควรจะหยุดของมัน
ที่ไหน ต้นแก้วเนี่ยบางทีมันโอ้มันก็โตไปเรื่อยๆนะ แต่โตสุดท้ายมันโตแค่ เท่าตัวเรามั่งหรือว่าเตี้ยกว่า
ต้นแก้ว
ต้นแก้วอะไรพวกนี้ไงแล้วมันโตช้าแข็งแรงจริงแต่โต